ละอันละอันละอันก็เดี๋ยวเราจะได้จุดอธิษฐานเนาะคนอ่านพอเนอะ จุดแล้วเอาวางไว้ที่องค์มือตัวเก่านะ ถ้าถือไว้ดีๆมันจะไม่ฟ้าออก <laughs> มันจะไม่ฟ้าออก <laughs> ถือ <laughs> อาสาเชียงใหม่เนาะ ครบหรือยัง อันนี้เป็นครั้งแรกนะอาจจะมี ติดขัดพ่อง มี จากที่ได้มาอยู่ที่วัดผาลาดแล้วก็จากที่ได้ทำเรื่องฝายนะทำเรื่องฝายน้ำก็ทำให้ได้รู้ว่าฝายน้ำที่เราได้เห็น เป็นการทำงานของพระองค์ท่านที่สืบค้นประวัติศาสตร์ของพื้นที่ การทำงานของพระองค์ท่านนี้จะดูว่าในพื้นที่มีอะไรที่บรรพบุรุษทำไว้แล้วก็พระองค์ก็เอามาสานและทำต่อ ที่ใหญ่กว่าเดิมซึ่งถ้าเราติดตามดูเรื่องนี้นะเราจะรู้เลยว่าในหลวงดูฝายหิน แล้วทำกาแล แล้วเราก็จะเห็นว่าในหลวงรัชกาลที่10เห็นกาแล แล้วไปทำที่ดอยคำ ฝายที่ดอยคำ เป็นอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่กว่ากาแลแห่งเกือบ2 เท่าตัว และจะย้ายสำนักงานโครงการหลวงทั้งหมดไปอยู่ที่นั่น นะแต่สิ่งที่พระองค์กำลังทำอยู่นั่นก็คือ เป็นสิ่งที่ยุ่งยาก ในพระทัยเนี่ยเป็นอย่างมากเพราะว่าหลายคนทำงานตั้งแต่ในหลวงคือทำงานอยู่กับพ่อ แล้วก็อาศัยชื่อนั้นอาศัยชื่อโครงการหลวง ทำรีสอร์ท ทำร้านค้าทำธุรกิจในนามโครงการหลวงโดยที่ในหลวงประชวรและไม่รู้เรื่อง อันนี้เป็นเรื่องที่ยุ่งยากมากเป็นเรื่องที่ พระองค์ท่านทำอยู่แต่ว่าสิ่งที่เราหันก็คือ สมัยก่อนมีฝายหิน สมัยในหลวงรัชกาลที่9มีกาแล และสมัยในหลวงรัชกาลที่10จะมีอ่างน้ำที่ดอยคำซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นการต่อเนื่องแต่ใหญ่ขึ้น ซึ่งคิดว่าถ้ามันสำเร็จก็จะเป็นประโยชน์ต่อคนหมู่มากนะอันนี้คือสิ่งที่ ได้รู้แล้วก็เห็นอยู่ส่วนเรื่องอื่นๆนั้นเรา มาว่าละเนาะ